พี่น้องครับตอนนี้ผม มาถึงวัดห้วยด้วนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจิขึ้นไปกราบนะครับสรีระสังขารของหลวงปู่พัฒน์ปุญญากาโมนะครับนี่เป็นศาลาร้อยปีนะครับพี่น้องครับศาลาร้อยปีนะครับข้างหลังผมก็จะเป็น เจดีย์กลางน้ำของหลวงปู่นะครับเดี๋ยวเฮาสิขึ้นไป กราบสรีระสังขารเพิ่นก่อนนะครับค่อยจะขึ้นไปชมเจดีย์นะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับผมขึ้นมาบนศาลานะครับร้อยปีของพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพานะครับ พี่น้อง เข้ามาชมบริเวณ ภายในศาลาร้อยปีนะครับที่ ร่างนะครับสรีระสังขารของหลวงปู่เพิ่นได้ประทับอยู่บนศาลา ร้อยปีแห่งนี้นะครับพี่น้องครับ อยู่ในห้องกระจกนะครับห้องปลอดเชื้อนะครับพี่น้องครับนี่เป็นบริเวณ ศาลาร้อยปีของหลวงปู่พัฒน์นะครับ ก็จะโล่งๆสิแล้วครับพี่น้อง ช่วงที่มาช่วงก่อนก็คือเพิ่นมีงานสวดร้อยวันนะครับ ก็จะมีอาสนะมีเก้าอี้มีโต๊ะนะครับนะ อันนี้เป็นธรรมาสน์ หม่องเพิ่นนั่งเทศน์นะครับพี่น้อง บริเวณ โดยรอบศาลานะครับ ร่มรื่นนะครับเย็นดีนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ หม่องที่ หลวงปู่เฮาเพิ่น ร่างที่ สังขารเพิ่นอยู่นะครับพี่น้องครับ บริเวณ ภายในนะครับเดี๋ยวเราจะลงไป ยัง เจดีย์นะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราจะลงไปยังบริเวณเจดีย์กลางน้ำนะครับ มาขอพรหลวงปู่ได้นะครับพี่น้องอยู่วัดห้วยด้วนเมื่อคืนก็มีงานนะครับ เมื่อคืนผมก็มางานครบรอบ หนึ่งร้อยสามปีชาตกาลนะครับของหลวงปู่พัด นั่นเป็นหุ่นนะครับหุ่น ขี้เพิงนะครับ เราก็เป็นหุ่นรูปเหมือนที่ ตอนศาลาไฟไหม้นะครับรูปเหมือนเพิ่นก็บ่ไหม้นะครับพี่น้องนะ ไฟไหม้ศาลาหมดนะครับแต่ว่ารูป หลวงปู่นี่บ่ไหม้นะครับพี่น้องรูปหลวงปู่พัดนะ นะ นะครับพี่น้องครับเดี๋ยว เอาลงไปข้างล่างกันนะครับ นะเดี๋ยวไป ศาลากลางน้ำนะครับ นะอันนี้เป็นรูปนะครับรูปภาพหลวงปู่นะครับผู้ใดมากอะ นำไปบูชาได้นะครับ แจกคนละใบนะครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน ไปชม เจดีย์นะครับ กลางน้ำกันนะครับ ครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นกุฏิเก่าด้วยครับพี่น้องเป็นกุฏิหลวงปู่ กุฏิหลังเก่ากุฏิหลังใหม่อยู่หลัง หลังพุ่นนะครับ นี่เป็นป้ายม่านน้ำตกนะครับ พระราชมงคล วัชราจารย์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม อ่ะ คุณเป็นพระใหญ่นะครับ พระใหญ่ อ่าเดี๋ยวขึ้นไป จักหน่อยนะครับ ขึ้นไปจักหน่อยผมกับพาพี่น้องมาหลายรอบแล้วล่ะนะ แต่ว่าผมก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้ชมคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ เป็น บริเวณเป็นศาลากลางน้ำนะครับขออภัยเมื่อกี้ ข้างบนก็จะบรรจุนะครับ อธิธาตนะครับ หลายๆ ของ พระเกจินะครับพี่น้อง ผมก็จะบ่ขึ้นไปนะครับเพราะว่ารอบก่อนพาพี่น้องขึ้นไปฮอดพุ่นแล้ว ฮอดชั้นบนแล้วนะครับ บนมุมสระนะครับก็จะเป็นพญานาคนะครับ อยู่บริเวณสี่มุมเลย เมื่อคืนมีศรรามน้ำเพชรนะครับอยู่พูนนะครับพี่น้อง อยู่ทาง ศูนย์ เด็กเล็กพุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปข้างในกันนะครับนะเบิ่งแค่นี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพาพี่น้องมาเบิ่งรอบนึงแล้วเด้อครับพี่น้อง น้องก็ไปรับชมได้ มื้อมื้อนี้บ่ได้พาขึ้นไป ข้างล่างเพิ่นก็เฮ็ดเป็นตู้กระจกเบิดแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ปกติมาแต่กี้น่าจะเป็น อันนี้เป็นพญานาคนะครับ มาแต่กี้ยังโล่งนะครับ มาแต่กี้โล่งนะครับ ศาลาร้อยปีข้างล่างศาลาแต่กี้โล่ง เป็นที่เช่าวัตถุมงคลนะครับ
ไงอ่ะคือเป็นไง
โอ้สนุกมากเลย
นะ เล่นกับเขาไหมล่ะ
ฮะ
ได้หมู่กับเขาไหมล่ะ
เล่นอยู่นี่แหละผม
แล้วได้กินเหล้าเขาไหม
ไม่ได้กินไม่ได้กินตีสองผมก็กลับแล้วเมื่อคืนเนี่ยกลับไปนอนที่
เหรอ รีสอร์ท
ใช่ตีสองกลับไปนอนที่พัสดาน่ะ
เออ แน่นอนเลย แล้วนี่ก็กลับไปทำงานต่อ
อืม ว่าจะว่าจะไม่มานะมันก็มีแบบอะไรโดนบันดาลนี่มาเหมือนเดิมแหละหลวงปู่คิดถึง
แสดงว่าเก็บไว้เยอะดิ
อยาก
ใช่ไหม
อืมหลวงปู่อยากให้มางาน
เหรียญเหรียญ
ที่เป็น ตู้เช่าวัตถุมงคลนะครับพี่น้องบริเวณ ภายในอาคารมูลนิธิ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ มีหลายรุ่นหลาย เหรียญนะครับ บริเวณภายในอาคารมูลนิธินะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับ เดินออกไปข้างนอกกันนะครับ ครับเมื่อกี้ผมก็ได้เช่านะครับผ้ายันนะครับสองผืน นะครับ แล้วก็เป็นรูปนะครับ รูป ของหลวงปู่นะครับ ซอยค่าน้ำค่าไฟเพิ่นนะครับพี่น้องครับ ไปครับพี่น้องครับออกไปข้างนอกกัน พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมกับพาพี่น้องนะครับ เดินชมบริเวณโดยรอบนะครับ ของ วัดห้วยด้วนนะครับ พี่น้องครับผมก็ เข้าไป กราบ นมัสการสรีระสังขารของหลวงปู่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไป นี่นะครับไป เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับซอยค่าน้ำค่าไฟเพิ่นอยู่ในวัดนะครับ พี่น้องครับอ่ะคลิปนี้ก็ สมมาพาควรแล้วนะครับ พี่น้องเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับ สมุทรสาครแล้วครับพี่น้องครับข้างหลังเป็น พระใหญ่ด้วยครับพี่น้องครับพระใหญ่ของหลวงปู่นะครับ เอาคลิปนี้นะครับก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ จากกัน ด้วยภาพบรรยากาศภายในบริเวณวัดห้วยด้วนเนาะพี่น้อง คลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ